พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ อันนี้เป็นข่าวเก่านะ แต่ก็ยังไม่เอานะเพราะว่าไม่พูดไม่ได้เลยยังไงก็ต้องพูด เรื่องของทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับ คือวอลเลย์บอลเนี่ยมันทำให้คนไทยมีความสุขนะ จริงๆแล้ว ในยุคก่อนนั้นน่ะเราก็ไม่ได้ประสีภาษาอะไรเลย แต่มายุคหลังๆเนี่ยครับ ทีม ชาติไทยของเรานี่ครับ ไปพังงาดในเวทีโลก ไปแข่งกับไอ้พวกเก่งๆอ่ะ ชนะบ้างแพ้บ้างอ่ะแม่งโคตรเจ๋งเลยล่ะ แล้วก็เป็นทีมที่ทำให้คนไทยมีความสุข กีฬาชนิดนี้แหละครับ ฟุตบอลทีมชาติอ่ะทำให้ คนไทยนั้นไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับมีวอลเลย์บอลเนี่ยมากู้ชื่อ ให้ <coughs> ผมเคยบอกเสมอว่า นักกีฬาไทยนะครับถ้าเป็นเดี่ยวๆเนี่ย จะเก่ง เพราะว่าคนไทย ไม่สามารถทำงานกันเป็นทีมได้ ทำงานอื่นๆทำนู่นทำนี่ทำนั่นแหละครับ แล้วก็โยงมาถึงการเล่นกีฬาเพราะต่างคนต่างเก่งต่างคนต่างอยากโดดเด่นก็เลยทำงานเป็นทีมไม่ได้ ผมเคยพูดไว้แบบนี้นะครับ ถ้าเดี่ยวๆนี่ไปเลยเป็นแชมป์โลกเลยไม่ว่าจะมวย ไม่ว่าจะเป็น เทควันโด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามถ้าเดี่ยวๆนะ แต่ถ้าเป็นทีมมักจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทิปจุดเนี่ยครับ ประสบความสำเร็จอย่างสูงยิ่งจริงๆ แล้วปรากฏว่าคุณพิธา ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่30ก็ไปดู คือมันเป็นคอนเทนต์ของเขานะครับ คือตอนนี้คุณพิธาไม่ต้องทำอะไรเลย คุณพิธาอยู่เฉยๆ จะมีผู้กำกับจะมีทีม ทำ PR จะมีอะไรจะเป็นคอยกำหนด ว่าวันนี้คุณพิธาต้องไปไหนต้องพูดอย่างไงแนวไหน guideline ไป วันนั้นต้องไปนี้ต้องไปนี้เดี๋ยวต้องไปเยี่ยมประชาชนนะต้องไปโคราชนะเดี๋ยวต้องไปอินดอร์นะเดี๋ยวต้องไปนู่นไปนี่นะ แล้วก็ต้องพูดเป็นแนวนี้นะ คอนเทนต์หนึ่ง ของการทำ PR คุณพิธาก็คือต้องไป ชมวอลเลย์บอล เพราะว่ามันอยู่ที่ประเทศไทยไง มันแข่งในประเทศไทยไง ก็ไป ปรากฏว่าเมื่อคุณพิธาไปคุณพิธานี่มันไม่ใช่เป็นว่าที่นายกธรรมดานะ ผมว่า คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ ไม่ใช่เป็นนายกธรรมดาเหมือนนายกหลายๆคนของประเทศไทย คุณยิ่งลักษณ์เป็นซูเปอร์สตาร์ ผู้นำประเทศเยอะแยะมากมายในโลกใบนี้อยากเจอกับคุณยิ่งลักษณ์อยากจับมืออยากนั่งคุยคือคุณยิ่งลักษณ์ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นนายกรัฐมนตรีที่สวยที่สุดในโลก ในยุคของท่านนะ ผมว่าคุณยิ่งลักษณ์เจ๋งแล้วคุณพิธาแม่งเจ๋งกว่าอีกอะ ตอนนี้นะ เจ๋งกว่านั้นอีกอะ ก็เลยไปปรากฏการณ์ไปชมวอลเลย์บอล แล้วก็ทีมชาติไทยก็กรี๊ดกร๊าด กรี๊ดกร๊าดแบบออกหน้าออกตาเลยทีเดียวอะ มีการถ่ายรูปมีการอะไรกันโอ้ย พวกคนที่ชอบคุณพิธาก็ ดีใจ ชื่นชม พวกดอมส้มติ่งส้มทั้งหลายแต่พวกที่เกลียดคุณพิธาเนี่ย แม่งก็บอกว่าทุเรศ แม่งก็บอกว่าเอ้ยมึงจะไปทำต้นตีนอะไรวะ ทีมเขาเสียสมาธิเปล่าวะอะไรพวกนี้ นะ หนึ่งในนั้นก็คือใครรู้ป่ะครับคุณสนธิลิ้มทองกุลครับ โหเกริ่นนำมาตั้งยาวจะมาพูดถึงเรื่องคุณสนธิ คุณสนธิออกมาพูดว่าณทีมพวกกีฬาต่างๆ แม้กระทั่งวอลเลย์บอลไม่ควรที่จะมีการเมืองมาเกี่ยวข้อง นะ แล้วไอ้ทีมชาติวอลเลย์บอลทั้งหลายแหล่เนี่ยอย่าลืมตัวนะ ต้องสำนึกด้วยนะว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทย จะมาทำอย่างนี้ไม่ได้จะไม่กรีดการ์ด กับพิธาไม่ได้ ไม่ได้โดยเด็ดขาดนะ มันผิด ผมก็รู้ว่าทีมชาติไทยชุดนี้ต้องโดนปลดออกหรือเปล่า ถ้ามันผิดจริงนะถ้าไปยุ่งกับการเมือง ไปกรีดการ์ดก็คงต้องโดนปลดออกนะ ถ้าเกิดโดนปลดออกแล้วใครจะไปแข่งวะ แล้วจะปั้นคนทันหรือเปล่าวะ ฮะคุณสนธิลิ้มทองกุล หรือยังไงวะไม่เข้าใจ นะ แล้วก็ไปบอกว่า ทีมชาติ วอลเลย์บอลห้ามแสดงออกแบบนี้ ห้ามแสดงออกนะมันจะทำให้คนไทยทั้งประเทศเกลียดทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยไปด้วย จำไว้นะ วอลเลย์บอลโด่งดัง เพราะใคร ไม่เพราะใครครับคือเพราะนักกีฬาครับเพราะโค้ชนะครับเพราะผู้จัดการทีมนะครับ เพราะคนที่สนับสนุนนะครับไม่ใช่เพราะใครนะครับ ไม่ใช่เพราะประชาชนนะครับประชาชนไม่ได้สนับสนุนนะครับ แต่ไม่ได้โด่งดังเพราะพิธา ครับ แล้วก็ไอ้พวกคนที่ระยำบางคนเนี่ย ที่ทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมันทำให้เกิดความชิบหายของทีมชาติไทยโอ้โห ผมฟังแล้ว ผมขำ จริงๆครับ พิธาไปดูวอลเลย์บอลก็เป็นเรื่องเป็นราว ถ้าอย่างนั้นพิธาห้ามไปดู กีฬาอะไรทั้งสิ้น จากนี้ไป เพราะว่ามันจะทำให้ ทีมชาติที่พิธาไปดูถ้าพิธาไปดูฟุตบอลไปดูเทควันโด ไปดูปิงปองไปดูยิงปืนไปดูก็จะทำให้ทีมชาติไทยในชนิดกีฬานั้นๆนั้นชิบหาย เพราะฉะนั้นพิธาไปไหนไม่ได้ ห้ามไปโดยเด็ดขาดครับ ที่ผมคิด กลับกันกับคุณสนธิครับ การที่นักกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยเขากรีดกราด เขาแบบดีใจเขาออกหน้าออกตา นะอย่าลืมนะพิธาไม่ใช่เป็นนายกนะ อย่างเดียวนะพิธาเป็นซูเปอร์สตาร์ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่าพิธาได้เป็นนายกจริงแล้วก็ได้เป็นจริงๆด้วย ในวันที่19เนี่ย มันจะเป็นผลดีกับทีมวอลเลย์บอลหรือเปล่าวะ เป็นผลดีไหมวะ ถ้าเกิดว่าคุณพิธาไปดูวอลเลย์บอล และไอ้พวกนักกีฬาทีมชาติไทยแม่งยีแม่งให้ไปถ่ายรูปไว้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่งการเมือง กูไม่เอากูรักประยุทธ์กูรักประวิตรกูไม่เอากูไม่เอาอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีอะ แล้วเขาจะมาสนับสนุน ทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยหรือเปล่าวะ <laughs> ผมว่า เด็กพวกนี้แม่งเก่งแม่งเหนือชั้น จริงๆแม่งเหนือชั้นและคนที่จัดให้ คนที่ทำเรื่องนี้ให้แม่งเหนือชั้นจริงๆนะครับก็ต้องยอมรับนะครับ คุณสนธิ ลิ้มทองกุลครับท่านอายุมากแล้วคือหลายคนที่อายุมากนะ แล้วก็เอาอะ ใช่ไหมอย่างคุณสนธิ ลิ้มทองกุลอย่างคุณชวนหลีกภัย ก็มักจะแบบ เอาอะอายุมากสมองมันก็แบบช้าลงนะบางทีพูดอะไรก็ผิดผิดถูกถูกแต่คนอายุมากที่ไม่เอาก็ยังมีนะครับ คุณอุทัยพิมพ์ใจชนอย่างเงี้ยยังไม่เอานะ อาจารย์วันนอนะครับบิ๊กจิ๋วยังไม่เอานะเอามันก็อยู่ที่คนเหมือนกันอยู่ที่จิตวิญญาณอยู่ที่เบื้องลึกของจิตใจ เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น คุณสนธิ ลิ้มทองกุลครับเล่นเป็นเรื่องๆเถอะ อย่าเล่นทุกเรื่องเลยครับ จริงๆเอาให้แม่งเจ๋งๆให้มันเจ็บๆเอาให้แม่งโดนเถอะเรื่องนี้แบบ เล่นมาแล้วไม่โดนไงแล้วมันโดนกระแสตีกลับด้วยนะครับคุณสนธิริมทองกุล นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอก็ต้องขออภัยนะครับ คนที่ชื่นชมคุณสนธิด้วยนะแต่สำหรับผมผมไม่ชื่นชม นะครับ มาซื้อกล้วยตากผมกล้วยตากบางกระทุ่มครับ กล้วยตากที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ คือ บางกระทุ่ม พิษณุโลก หลายคนถามว่าเฮ้ย ใครการันตีว่าเฮ้ยมันไปประกวดไปไม่ครับผมการันตีเองผมบอกเอง <laughs> นะ ต้องลองไม่เชื่อต้องลองชิม นะ5 ซอง200 บาท รวมค่าส่งด้วย ท่านที่บูชาพระพุทธราชรุ่น666 ปีทวีโชค666 ปีทวีโชค รุ่นนี้นะครับลุงจ่าจ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้สร้างในวัย91 ปีและพระพุทธราชมีอายุครบ666 ปีแม่งเลขนี้แม่ง เลขนี้เป็นสิริมงคลมากจริงๆควรบูชาไปไว้ที่บ้านครับมีหน้าตัก 5.9 นิ้วหน้าตัก 9 นิ้วหน้าตัก 12 นิ้วนะครับแล้วก็มีเหรียญครับสำหรับเหรียญมี2รุ่นเหรียญของลุงจ่ารุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็เหรียญของวัดเจดีย์ยอดทองรุ่นหนึ่งมีให้บูชาราคา290 บาท พร้อมค่าส่ง inbox เข้ามาพูดคุยกับผมครับใน Facebook ดร.กิจพลเด่นใส add ไลน์เข้ามาคุยครับ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์เดียวกันครับโทรมาคุยก็ได้ถ้าจะสนับสนุนผมนะครับสนับสนุนช่องกิจโพสต์ Channel ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผู้โพสต์จบเช่นกันท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube แล้วถ้ายังไม่กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วช่วยกดแชร์ ให้ผมด้วยขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน